กระแสมวยไทยในฝรั่งเศสบูม กกท.ลุยตรวจรับรองค่ายเล็งส่งครูมวยติวเข้มจัดชก กระแสมวยไทยในฝรั่งเศสบูม กกท.ลุยตรวจรับรองค่ายเล็งส่งครูมวยติวเข้มจัดชก วันที่ สี่ ตุลาคม หกสิบเจ็ด คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬารวมกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.และกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานจัดโครงการกิจกรรม Amazing มวยไทย Master Class Global Tour สองพันยี่สิบสี่ Amazing มวยไทย Master Class Global Tour สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนับเป็นประเทศที่ ห้า ที่ออกทัวร์รถโชว์มวยไทย ต่อจากอังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา และสหรัฐอเมริกา โดยเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่นพลเอกอรชัยบุญสุขจิตเศรษฐศรีอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาพร้อมด้วยนายปรีชาลาลุน รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.นายธีรวัฒน์ศิลปอาชาผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬามวยกกท.และนางนภาพรผิวอ่อนผู้อำนวยการกองจัดทำงบประมาณด้านสังคม สี่ สำนักงบประมาณและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมยิมมวยไทยที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการตรวจสอบค่ายมวยไทยในกรุงปารีสจำนวน สอง จากทั้งหมด หก ค่ายคือมวยไทยอะคาเดมี เก้าสิบห้า ยิม และโคลอมเบมวยไทยยิม ก่อนได้มอบป้าย Standard Muay Thai Gym หรือ เอ็ม จี เป็นการรับรองการผ่านมาตรฐานยิมมวยไทยพลเอกอรชัยบุญสุขจิตเศรษฐศรีอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาเปิดเผยว่ากิจกรรมครั้งนี้เรามาจัดที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งเราได้มาตรวจค่ายมวยและรับรองมาตรฐานค่ายมวยไทยซึ่งตนมีข้อสังเกตว่าค่ายมวยไทยที่ฝรั่งเศสแตกต่างจากหลายประเทศที่เราไปมาก่อนหน้านี้เพราะส่วนใหญ่ตามที่เรามาตรวจในฝรั่งเศสจะเป็นค่ายมวยไทยที่อยู่ในศูนย์กีฬาของรัฐบาลซึ่งได้มีการสนับสนุนทำให้ผู้ที่มาสมัครเรียนมวยไทยก็จะมีค่าใช้จ่ายต่ำอยู่ที่ราว หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ ยูโรบางค่ายก็ไม่เกิน สองร้อย ยูโรต่างจากค่ายอื่นที่เราไปตรวจมาจะเป็นของเอกชนที่มีค่าใช้จ่ายแพงกว่าค่ายมวยไทยที่ฝรั่งเศสรัฐบาลดำเนินการให้หมดเลยโดยจ่ายค่าชดเชยให้บางส่วนสถานที่ก็ใช้ศูนย์กีฬาของรัฐบาลทำให้สมาชิกคนเรียนมวยไทยที่นี่เยอะมากกระแสดีมากแต่ละยิมมีประมาณ สองศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่โดยมาตรฐานยิมมวยไทยที่ฝรั่งเศสเขาเรียนรู้การฝึกสอนมวยไทยมานานเพราะได้รับการสืบทอดจากอดีตครูมวยเก่าๆเพราะฉะนั้นการสอนของครูมวยชาวต่างชาติของเขาต่างก็มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีพลอ.อรชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าในโอกาสต่อไปทางกกท.มีแผนจัดครูมวยไทยมาสอนที่ฝรั่งเศสและรับรองให้มีใบอนุญาตรวมทั้งสอนแม่ไม้มวยไทยเพิ่มเติมเป็นการเติมเต็มให้เขามีความสามารถเท่ากับครูมวยไทยชาวไทยเพื่อให้มีการสอนสมาชิกของเขาให้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ทางกกท.ก็มีแผนว่าหลังจากนี้อาจจะเป็นปีหน้าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อาจจะมีการจัดการแข่งขันมวยไทยโดยเชิญยิมมวยไทยต่างๆที่เราไปตรวจถือว่าเป็นสมาชิกของเราแล้วส่งนักมวยเข้ามาแข่งขันกับเราและเราก็จะนำนักมวยไทยดังๆบางคนจากเมืองไทยมาต่อยด้วยอาจจะจัดให้นักมวยไทยต่อยกับนักมวยฝรั่งเศสหรือให้เขาต่อยกันเองเพื่อสร้างกระแสความนิยมให้มากขึ้นซึ่งในฝรั่งเศสก็มีความนิยมมากอยู่แล้วแต่จะทำให้มากขึ้นอีกบางทีอย่างน้อยอาจจะมีบางคนที่สนใจเดินทางไปเรียนมวยไทยที่เมืองไทยก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอีกทางด้วย